สวัสดีครับผม วันนี้เรามีผักต้ม ต้มแบบมาเรียบร้อยแล้วครับผมถั่วฝักยาวกับต้มแบบแช่น้ำ มันจะได้เขียวๆครับแช่น้ำเย็นๆอยู่แล้วอากาศตอนนี้ แล้วก็นี่ครับแจ่วบองแม่ มีหมักหนามอุ้ยขาด นะครับ น้ำกระลำนี่เอาใหม่ขาดบ่ได้ครับผม นี่ครับผักขาครึ่งถ้วยเลย อ่อนๆมาจัดให้แบบถ้วยใหญ่เลยวันนี้ ตักสะใจเลยแหละ มาปัดคือ <laughs> นี่ใส่ชูรสนิดหน่อยก่อนครับผม
มาจากเมืองชน
อืม
ของแท้
ครับ
ของแท้เลยครับ
เห็นเขาตำไปเรื่อยๆ ตรงนี้มันจะ ดุ้นดุ้นขึ้นมาเรื่อยๆครับผมสาก
สั้นลง
สากจะเหียนเหียนขึ้นมาเรื่อย
ยิ่งตำยิ่งสั้นยิ่งตำยิ่งสั้นยิ่งหด
ๆครับ
ตำบ่อยก็หดครับ
อืม นี่หมดหน้าที่แล้วครับผม ต่อไปจะคนเอง โอ้แล้วผมเคยใส่หมักเอิกบ่ครับผม
ใบไอ้ มะอึกมันไม่มีแถวนี้
เนาะ ผมว่าใส่หมักเอิกมันยิ่งแซ่บกว่าเลยน้ำพริกกะปิครบสูตรมาก
เมื่อก่อนปลูกไว้นี่
อืม
ตายไปแล้วน้ำท่วม
ครับ
ฝนตกน้ำท่วม
แต่มาแข่งก็แทนได้ครับผม แข้งขาเลยเราตอนแซ่บอึกลงไปมันจะแซ่บอีกแบบหนึ่งครับผม เปรี้ยวหอมอีกแบบ เขือพวง อืม ถูกออกครับผม แข่งทุกคำอร่อยครับผมบอกเลย
เขาก็กินคู่กันเนาะ
แมนครับ ขาดไม่ได้ครับผม นี่ลูกโดดด้วย เติมน้ำนิดหน่อยครับผม
น้ำต้มสุกครับ
ครับ
น้ำต้มสุก
ถ้าน้ำไม่ต้มสุกมันก็ไม่อร่อยเท่าไหร่นะเพิ่มเนาะ
อืม
ถ้าเป็นน้ำแบบต้มสุกแล้ว อุ่นนิดหน่อยแล้วก็ดีๆ เย็นนิดหน่อยก็จะแซ่บเหมือนเดิมนะผม ถ้าต้มสุก
น้ำต้มสุก
อืม รับรองนัวครบรสเขานี้ครับผม โอ้ยเปียกกรอบมาก นี่ น่าจะเป็น ซอสปรุงรสบ่นะเพิ่ม
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวสลากแดงนะครับผม ส่วนมากเขาใส่ในน้ำซุป ลงไปแล้วครับผม อีสานเอิ้นผักขา มันร้อนเกินก็ระวังครับผม เดี๋ยวมันจะลุกขึ้นเอง ลงไปแล้วครับ ปึ๊บ โอ้ย ทำไม่เก่งนี่ระวังนะครับผม
เข้าหน้าตัวเองนะ
เงียหมด <laughs> เข้าหน้าตัวเองด้วยบอกเลย เดี๋ยวสั่งกระทะใหม่มาเซอร์ไพรส์นะเพิ่มอยู่ครับผมเดี๋ยวเอากระทะเหล็กแบบ ดีๆมาฝากครับ
เชฟกระทะเหล็ก
ครับผม เพราะว่าติดตามรายการหนึ่งเขากำลังขายกระทะดีๆเลยครับกระทะเหล็กครับ
เปิด เปิดเปิดร้านอาหารมาหมดกระทะแบบนี้ไปสิบห้าใบแล้ว
ครับกระทะทำอาหารบ่อยๆมันจะสึกสึกไวมาก
หัก หักนี่หัก
ไหนครับ เดี๋ยวสั่งมาให้ครับเดี๋ยวสั่งมาให้
หัก หูนี่หลุดไปได้เห็นไหม นี่เขาจะเริ่ม
เคยดูรายการกุ๊กกุ๊กขี้เมาครับผม
มันเป็น คุกกี้เหรอเฮ้ย มันเป็นยังไงนะวะ
<laughs> เขาแนะนำดีนะผมบอกแบบละเอียดมากเลยถ้าเหล็กอย่างนี้ต้องตาพักคือผมชอบเลยก่อนตาพักทำนี่ก็คือสนิมแดกเลยนะเพิ่ม ต้องทำตลอดครับกระทะเหล็กถ้าเราทำธรรมดาเราเทฟลอนดีที่สุด
ใช่ ล้าง ล้างแล้วต้องเอาน้ำมันทาไว้
ครับ
ไม่งั้นค้างคืน มันหนิมกิน
เราดูตอนหั่นหั่นชิ้นใหญ่ๆให้นะเพิ่มนะ มาครับผมทีนี่ โอ้โห เรียบร้อย วางเลยครับ เดี๋ยวไปสับแล้วต้องใส่จานให้มันเหมือนเดิมนะเพิ่มบอก ทรงเดิม
ชาววังนะ
อืมน้ำพริกกะปิแม่ น่าจะสวดจัด น่าดู เพิ่มแบบมีต้มจับฉ่ายครับผมโห กินกับน้ำพริกกะปิพอดีเลยครบเลยทั้งสี่ครับผมนี่ ถ้ามี หัวไชเท้านะเพิ่มนี่
มันจะเท้ามาละกับจังตุ้งผัก
โอ้โหครบเลยครับจังสิ
กาด กระลำ ขาดผักขมอย่างเดียวมันไม่มีขายครับที่นี่
โอ้โหนี่ดิ มะละก็มีครับผมต้องใส่มะละตัวนี้
ผมต้องซื้อที่ กรุงเทพ
อืม
มีผักขมจะแซ่บกว่านี้เยอะ
สุดยอดครับผม
ผักขมเนี่ย
ใส่ไก่ก็ได้ตัวนี้ผมนึกว่าใส่แต่หมู
ใส่โครงไก่ใส่ตีนไก่ใส่
อืม ครับ
ใส่มั่วครับ
<laughs> นะครับผักสดก็มีครับผม เดี๋ยวมาลองแบบ คำแรกแบบชัดๆให้ดูกันครับผมนี่ ตักมาบนข้าวเลย มาครับน้ำพริกกะปิเพิ่ม ทีเด็ด ไม่ต้องย่านเผ็ด อืม แต่บอกเลย พริกอีสานนี่เฮ้ย ครับ ข้าวน้อยน้ำพริกเยอะๆไข่เจียว อืม ครับมาก เป็นน้ำไม่ต้ม อืมอ่อนๆอืม สะใจไหมล่ะ คือทอดแต่ปลาทูทอดครับจักโจรสุดยอดเลย อืม อ่ามาลองจับฉ่าย เป็นเมนูที่โปรดปรานมากแล้วก่อนทำเองในคลิปในช่องประจำครับลองพิมพ์เบิ่งจับฉ่าย หมายความว่า Luk Esan เล่นกินเที่ยวครับผมใน YouTube เดี๋ยวจะเห็นครับ อืม แซ่บมาก มันเป็นหนังสือตัวนี้จับฉ่ายของแท้เลย ผมความนัวมากเลย สวัสดีครับผมมาครับผม กินแบบ สะใจเลยครับนี้ เจอพริกเข้าไปลูกเดียวเมื่อกี้นี้ รุนแรง แต่แซ่บครับผมแซ่บมากเลย สุดยอดเลย รสชาติที่ต้องการเลยครับผม หวานเปรี้ยวนัวพอดีเลย สุดยอด คือเด็ด กับแจ่วบองกับบ่แพ้ครับผม ไอ้ไผ่บ่มีน้ำพริกกะปินี่ แต่น้ำพริกกะปิเฮ็ดง่ายกว่าแจ่วบองไปแล้ว แซ่บมาก เยอะเลย บอกเลย อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม เขือยาวหวานๆ เพิ่มผัดกะเพราแบบคั่วหอมๆมานี่ ดีมาก เอาอย่างมากมายมหาศาลครับผม อืม มาลอง น้ำต้ม เริ่มเรียกลูกค้าแล้ว อืม สุดยอดจริงๆลืมต้มจับชายนะเพิ่มไปเลยแล้วครับผมใส่น้ำพริกกะปิเข้าไป คำไหนอื้อฮือตลอดอัตโนมัตินะครับผมผมแจ่บมากจริง เคยเจออะไรที่อร่อย ครับลองเมนูหนึ่ง ถ้าหุงเขาแบบ เฮ็ดกินเองครับตักแล้วตักอีกครับอยู่บ้านประจำเลย หยุดบ่อยู่น้ำพริกกะปินี่ ตักเขาจะท้องไข่ แจ่วบองแม่ครับสุดยอด นัว เราเข้มมาก สุดยอดจริงครับผม อยากให้ลองชิมใครบ่เคย ชิมฝีมือแจ่วบองที่สุด อีกคนหนึ่งเฮ็ดแซ่บครับ ไม่ได้ลองครับผม ต่อไปของพี่บอย พี่บอยก็เด็ดที่กันครับผมเพราะปลาแดกมันไปหาสูตรจากปลาแดกตัวใหญ่ดีๆมาเฮ็ด แต่ของต้องทักอินดี้ก็ดีครับพวกครอบครัวมาเฮ็ด จุดหนึ่งของผมต้องมี ยายตึงบอกให้ซับปลาแดกให้ก็ซับเพราะแต่ก่อนเพิ่นบ่ซับเด้อ มันมักเป็นโตซีก บ้านๆครับผม แต่เฮาเวลาเฮากินแล้วมันกินยาก ต้องซับจังซี่ครับ นี่ครับเขาก็น้ำพริกกะปิกันครับผมกะหล่ำ จิ้มเลย แบบจริงลงโตมาก อ่ะ ต้มสายผมชอบผักจังหน่อยครับต้มจับฉ่าย นี่เริ่มให้นะ ธรรมดาบักถั่วเขาจะขายอยู่น้ำ น้ำพริกกะปิเขาจะรีผูกโบมันหอมนะครับผม แต่เฮ็ดบ่เป็น ประมาณนี้แหละ จิ้มมาที่นี่ อืม สุดยอด ชอบมาก ขาดบ่ได้หน่อไม้ครับผม จานแซ่บสูตรหน่อไม้ได้คือบักทั่วครับผมทั่วต้ม นี่นะครับ แซ่บมากนี่บอกเลยพริกกะปิเข้ากันสุด อาจจะกินทะเล หูหวัด เสื้อต้ม แต่มันได้เผายิ่งสุดยอดนะครับเนี่ย
อื้อหือหล่อจัง อื้อหือหล่อจริง
ทุกคำเลย หน่อไม้ถุง หวานโตครับผมแซ่บมากเลย นี่ต้องเฮ็ดน้ำประมาณที่เราเพิ่มเผ็ดของพริกกะปิจิ้มผักได้ แซ่บมาก กับถั่วพูโบ ลองครับถั่วฝักยาว แซ่บมาก เผ็ดสะใจ มะเขือมันอยู่ลูกนึง เขือต้ม อืมแซ่บครับผม
ได้ไหมครับ ครับผม เอาหอยมาครับ เฮ้ย
เผ็ดมากครับผม รสชาติมากที่สุด เยี่ยมมากเลยไปแล้วครับไปแล้วครับ